ผมอยู่กับความผิดพลาดมาเยอะวันนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากนะฮะกล้าที่จะแชร์ให้ผู้คนได้รับรู้ นะฮะไม่เก็บไว้คนเดียวนะฮะ ว่าผมผิดพลาดอะไรบ้าง ผิดพลาดขั้นตอนที่1นี่ก็คือแนวคิดที่ว่าอยากจะเก็บเงินอย่างเดียวนะ ซึ่ง ตอนนั้นก็เก็บเงินอย่างเดียวท้ายที่สุดมานะมันด้วยความที่ว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่มีเงินก้อนโตเนาะรายได้เราก็ไม่ได้มากเนาะที่เราแต่มันก็ต้องเก็บถูกปะ แต่รู้ไหมครับว่าเก็บไปสุดท้ายมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้มัน เป็นก้อน โตขึ้นมาได้ภายใน ปีหรือว่า 4-5 ปีได้ นะฮะ นี่คือความผิดพลาดอย่างหนึ่งคือแต่อยากจะเก็บเงินสำหรับผมนะฮะ ทีนี้ผิดพลาดครั้งที่2นะครับนั่นก็คือการ หลงระเริงในเรื่องของการติดเที่ยวนะฮะ การเที่ยวไปโน่นนี่นั่นนะ ไปบ่อยๆนะครับ แน่นอนครับ วันหนึ่งมันไม่ได้ไปมันก็รู้สึก นอยในเรื่องของการทำงานเนอะรู้สึกว่าโอ๊ยอยากไปเที่ยวตรงโน้นตรงนี้เนาะ แน่นอนครับไปเที่ยวมันก็เป็นค่าใช้จ่ายอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องจ่าย ให้กับตัวเองที่เรามองว่ามันคือความสุข นี่คือความผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งที่แบบไม่มีสติในเรื่องของการเที่ยวนะครับเป็นคนที่แบบ ครอบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ในเรื่องนี้นะฮะ แล้วต่อมาในเรื่องของผิดพลาดเรื่องการเรื่องที่3นั่นก็คือการลงทุนนะครับการแสวงหาในเรื่องของความรู้การลงทุนการทำธุรกิจต่างๆก็ดีนะครับ แน่นอนครับผมมาเจอบริษัทขายตรงเนี่ยหลายบริษัทมากกว่าผมจะมารู้จักกับบริษัท Joy & Coin ก็ เยอะนะครับจนมานิ่งกับบริษัท Joy & Coin นะฮะ นั่นคือความผิดพลาดครั้งที่3กว่าจะมาเจอบริษัทที่บอกว่าตัวเองโอเคปักหลักปักฐานอยู่กับตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวบั้นปลายชีวิตก็ดีนะครับ ทีนี้มา ต่อ ข้อที่4นะครับสิ่งที่ผิดพลาดอีก นั่นก็คือรวยทางลัดนะครับคือ ในเว็บในโซเชียลในช่วงโควิด หรือว่าการค้าขาย แน่นอนครับ อะไรที่มันลงทุนไปแล้วได้กำไรมาเร็วๆผมมักจะ ชอบมากๆแต่ท้ายที่สุดแล้ว มันไม่ได้ตามที่เราคิด อย่างเช่นช่วงที่ผมขาย สั่งสินค้า ไปเอา โดนโกงก็หลายครั้งในเรื่องขนส่งสินค้าไม่ได้คืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วช่วงที่โควิดหนักที่สุดนะครับ อยากรวยทางลัด นะฮะ ผมมีเว็บหนึ่งไม่ใช่เว็บพนันนะมันเป็นเว็บวิชาชีพนี่แหละเนาะหลอกให้เรื่องการขายของโปรโมทสินค้าเฮ้ยมันไม่ได้ลงทุนอะไรคิดอย่างเงี้ย มันหลอก ลงเราไม่ได้เติมเงินเลยนะครับช่วงแรกๆมันโอนเงินให้เราลองเข้าไปโปรโมทเล่นแต่มันบอกว่าขั้นตอนการนะมันจะเข้าแบบนี้แบบนี้นะแต่ที่นี่เราก็ลองเอาจริงแล้วก็ใส่เงินเข้าไปโอนเงินเข้าไปครั้งแรกก็ 1,000 บาท 1,000 บาทเนี่ยมันทำไปซื้อสินค้าตัวที่เขา นำเสนอมาว่า มันมีเป็นพันๆสินค้านะที่เราอยากจะ ดูว่าเราโปรโมทตัวไหนมันได้ราคาดีแล้วก็เลือกตัวนั้น นะไปกดแล้วก็ ช่วงแรกมันก็จะต่อมามันให้สุ่มว่าเราจะ สุ่ม ว่าเราจะกดได้ตัวไหน ได้ตู้เย็นแล้วก็ กดซื้อตู้เย็นถ้าตู้เย็นราคาเป็นหมื่นก็ต้องเติมเข้าไปเป็นหมื่น แล้วมันก็จะ กดซื้อแล้วเงินมันก็จะ ได้ค่าคอมมิชชั่น มันบอกว่าเป็นการโปรโมทสินค้าให้กับลูกค้าที่เขาเอามาสินค้ามาลงมาฝาก แล้วมันก็ได้จริงๆได้เงินเปอร์เซ็นต์มาจริงๆแต่ผมไม่ถอนไงแล้วผมก็ไม่เคยกดออกมาแล้วผมเฮ้ยมานั่งคำนวณดูตึ๊ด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  ราคานี้ได้ประมาณนี้ได้ประมาณนี้โอ้โหนั่งดู ภายใน3 ชั่วโมงคิดว่าคงจะได้จากเงิน หลายแสน ถ้าสุ่มได้แต่ของราคาแพงๆนี้ สุดท้ายเงินในบัญชีสุ่มได้แต่ของราคาสูงได้โน้ตบุ๊กได้ตู้เย็นได้โทรศัพท์ ตามราคาเท่าไหร่ผมก็เติมเข้าไปตามนั้น ท้ายที่สุด บทที่จะ เอาเงินออกมา แล้วเงินจะเติมจะไปเจอไปสุ่มโน้ตบุ๊กราคา 40,000 เงินหมดแล้วไม่สามารถที่จะเติมเข้าไปต่อได้ ทำไงครับไปยืมครับอยากได้ยอดเงินนั้นออกมา สุดท้ายมันก็บอกว่าคุณไม่ทำกับตามกำหนดระยะเวลา คอตกทันทีเลย แล้วหลักการตัวนั้น มันเพิ่งจะเด้งขึ้นมาโชว์ในหน้าจอให้เราเห็น หลังจากที่มันมีเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมา ทีนี้ไปยืมมา 40,000 สุดท้ายก็เป็นหนี้ครับในช่วงโควิดเป็นหนี้แล้วก็หมดตัวไม่มีเงินกินข้าวเลยนะกว่าผมจะใช้หนี้หมดนั้นเป็นปี นั่นคือการผิดพลาดครั้งที่ 4 กับในเรื่องของการลงทุนต่างๆในไม่รวมในเรื่องของรวมวิชาชีพ แบบนี้มาครับ ทีนี้ผิดพลาดครั้งที่ 5 มีครั้งที่ 5 ด้วยนะ ก็มาอยู่ในระบบเทรดนี่เองนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย ระบบเทรดเนี่ย ผมมองว่าไม่ใช่ผิดพลาดแล้ว มันเป็นเรื่องของการ เรียนรู้ จ่ายค่าครูเพราะวันนี้ผมเทรดมา 4-5 ปี ผมเริ่มเอาเงินจริงเข้าไปแล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็ติดลบพอแตกตลอดนะแต่วันนี้ผมก็มั่นใจว่าการผิดพลาด มันต้องรู้ว่าผิดพลาดเพราะอะไรนะฮะวันนี้อย่างเช่นเทรดเนี่ยผมรู้แล้วว่าผมผิดพลาดเพราะอะไร ทีนี้ ผมมันมั่นใจเลยนะครับว่าการที่เราผิดพลาดบ่อยๆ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 มันจะทำให้เรา แข็งแกร่งแล้วก็มีภูมิต้านทานในเรื่องของการลงทุน แล้วก็มีความรู้มีประสบการณ์ มั่นใจได้เลยนะครับว่าถึงอยากจะมาแชร์ว่า ผม ผิดพลาดอะไรนะ พอเรามีความผิดมีความรู้นะในบทบาท เหล่านี้แล้วอ่ะเราจะ ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นในเรื่องของการลงทุนได้ นะ ว่าเราจะไม่ เจอเหตุการณ์แบบนี้ อีกแล้ว นะครับ แต่มันก็ไม่แน่เราไม่รู้หรอกการลงทุนเงินทองมันไม่เข้าใครออกใครเนาะวันหนึ่ง ระบบเทรดถ้าผมยังเล่นอยู่ เราก็ไม่รู้ว่าบริษัทมันโกงมันสามารถบล็อก user เราได้อยู่ตลอดอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งอาจจะเป็น ความผิดพลาดครั้งที่6ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตอีกก็ว่าได้ นะแต่ผมก็จะไม่ล้มเลิก เพราะผมเชื่อว่า ลงทุน แล้วผิดพลาดตั้งแต่อายุยังเล็กยังน้อยตอนที่เรายังมีแรงเนี่ยยังดีกว่าที่เราไปผิดพลาดตอนอายุที่แก่แล้วนะครับตอนนั้นหนักเราไม่สามารถที่จะไปหาเงิน มาต่อทุนได้เราไม่สามารถที่จะหาเงินเพื่อที่จะเก็บรักษาตัวได้ อันเนี้ยหนักมากๆนะเพราะฉะนั้นแล้วอยู่กับความล้มเหลวไปให้ได้แล้ววันหนึ่ง เราจะเก่ง แล้วสามารถเอาตัวรอด ในบั้นปลายชีวิตได้ครับ